อืม
สวัสดีครับ พี่น้อง แฟนคลับทุกมองทุกบอนครับผม เมื่อนี้พ่อน้อยพาลูกเขยเอามายามโมงครับแถวๆนี้แหละ
แถวหน้าเย็บเผานะครับ
เลยเบิ่งเขาไม่ใหญ่เผาล้มครับแล้วสนุกคน
<laughs>
ล้มเอิดเติด แต่ว่าเพิ่นว่าเราเอารถเกี่ยวดอกคนมีไว้ดอกเราเพิ่นล้มคัก
หลุมลมคักเด้เนาะครับเนาะ
แม่น คุยเดี๋ยวเมื่อวานนี้
แต่ว่าเขางามปานหยังครับ
โอ้เขาเพิ่นงามได้เต็ม
ครับ
อ่ะไปยามโมงพี่น้องบัดนี้ยามโมงแล้วก็ไปยามเบ็ดอยู่น้ำยั่งอีกได้ครับแต่ว่ามื้อนี้เสื้อไว้เครือบานสิบหลังครับพูดละครับอยู่พุ่นเนี่ยครับอยู่นี่เนี่ยครับไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ เงียบแค่เลย
เงียบบ่ครับพ่อ
เออคันถือนี่เฮามาคือสำนี่เสียงดินปลุ่มปลุ่มเลย
กูกากกูกากเลยหวัดดีครับ
แม่น นี่มีสมอยอยู่ มีคือไหม คือไว้นี่ มีตำมีสูนมันมืด
เนี่ยเขาเพิ่นเกี่ยวครับผม
ตำนี่ได้เหรอ
ใส่ครับพ่อ
ไม่มีตำ
บ่
โอ้ยมันอันนี้มันอ่อนกลมลงเดี๋ยวเอาเงยๆจัง ที่แหลกพ่อนึกว่ามันต่ำ
พี่น้องครับเดินทางมาฮอดหนองกุดกว้างแล้วครับใส่อยู่แถวบ้านบ่ได้ครับผม นี่แหละครับ พึบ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 
มายืนเบิ่งฟ้าครับพี่น้องว่ามัน เมื่อเริ่มมีเอาแหมานำเปิดขึ้นดีครับ
ผัดมือเอาแหมา
เมื่อนี้เอาแหติดมาอยู่ได้ครับพี่น้อง ถ้ามันขึ้นก็ได้เอาแหทื่นลงจากบาทสนอก
บ่บ่ขึ้น
ไปไปยามโมงสักก่อนครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องมึง หนูมันเหยียบบ่วงครับผม
ฉลาดคักไปมาโคตรหู
เบิ่งนี่ครับ
เมื่อคืนนี่โคตรหูนี่นะสิก่อนกิน
โอ้ซ่อนสองเลยตัวนี้ครับ
สามหมดแล้วเหรอ จุ่มเดียวไว้
ปาโถ
ก็ หวังว่าเพราะว่าหนูมันผ่านแต่ทางนี้
นี่ครับ
มันหาคือฉลาด
อีกบ่วงหนึ่งอันนี้ก็บ่ถือครับผม บัดนี้มาฮอดหน้าพ่อน้อยแล้วครับพี่น้องครับผม ยามบ่วงก็บ่ได้ยามมันเบ็ดก็บ่ได้ครับอยู่อั่น หนองกุดกว้างครับ อันนี้เมียถังเรา เกี่ยวเขากูเขาไปแล้วตัวนี่ครับมื้อนี้ครับปลาบ่อนครับปลาโถ พุ่นนะพุ่นนะจอมแจมจอมแจมจอมแจมอยู่ครับ อ่าเป็นแต่ปลาหลายดีแท้เนาะครับเนาะเห็นไหม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มื้อนี้หนาวหนาวจนว่าได้ใส่เสื้อกันหนาวครับพี่น้อง พยายามเบ็ดต่อแล้วเนาะนี่ครับ
น้ำเหมาะลงสีแห้งครับพี่น้องหามีปลาบืนให้นำทางก็เลยเลาะเบิ่งครับยามันตายแห้งทิม เพราะเมื่อคืนว่านนี่เอาถังเพิ่นออกมากู้เข้ากลางคืนเพิ่นได้ปลาคอหลายตัวเพิ่นนี่เพิ่นว่า
ครับ
ไปบืนอยู่เลาะทาง ปลามีใหญ่แล้วเพิ่นว่าซ้ำนิ้วมือนะฮะได้หลายตัวได้ไอ้น้อยเพิ่นว่า ห้ามบืนให้แห้งแดดอยู่ซั่นเนาะ ไปพี่น้องบัดนี้ไปยามเบ็ดนะครับ
อ๋อต้นแขมพี่น้องต้นแขมเขาจำไปเว้าสู่สายฟังว่าต้นแซงว่า
ว่า ว่าแซงก็ได้แขมก็ได้ลูก
อ๋อต้นแสม
เออต้นหญ้าแซงหญ้าแขมเนี่ยมันเอื้อนได้หลายอย่าง
งามๆขาวๆ
จักกันได้เป็นแซงเป็นแข็ง
ครับพ่อ เนี่ยหล่อนมาพอหลังแรกครับ
เหยื่อร้อนพี่น้องเลย เดี๋ยวปลาเข็งเสือไว้อีกกันเด้อปลาเข็งก็จะเหงาละ เอาตัวซึ้นๆแหละ ปลาเข็งก็ขนาดนี้แหละครับได้ใหญ่กว่านี้ก็ ดีครับมันนี่มันจะน้อยพออยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเราเสียบให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ เพื่อพี่น้องหาลังคนเพิ่น เอามาเยี่ยมรับชมใหม่เพิ่นก็ไม่ทันฮู้ว่าเอ๊ะเสื้อเหยื่อปลาเข็งเสื้อแบบเลย เบิ่งคันเบ็ดพอน้อยสองสองว่าเพิ่นเด้อ
<laughs>
คันได้ยาวรุ่นนี้แหละครับมันยังดีเวลามันถือมันยังดึงน่วมน่วมดีแล้วมันกันมีค่อยหลุดครับ นี่โดงเบ็ดครับพี่น้อง แต่ก่อนซื้อเป็นดวงนะเขาเพิ่นขายให้ดวงละห้าบาท กันซื้อเป็นกล่องก็ราคาลดลงมา ก็ระหว่างนี้แหละเลยโหปลาเข็งไปประมาณกลาง มีถึงกลางเครื่องครับค่อนมาทางโหจักหน่อยครับ แต่ยังให้ถึงดุกะดุสันหลังมันเด้อครับพี่น้อง
ต้องเอาขึ้นกันเทิงจักหน่อยหนึ่ง
เหนือถึงกระดูกสันหลังประมาณนี้แหละครับ วันนี้เราปล่อยลงในน้ำมันละแล้วลิดๆๆแล้วแดง
<laughs>
นะ ฟิวฟิวแหละ อันนี้มันลงไม่ครับมันยังเจ็บอยู่
มันฟื้นตัวก่อนว่าติครับ
<laughs> ฮะ อ่าจังไม่กันแล้วฟิวฟิวแหละ
เป็นนิ่งๆเนาะครับมื้อนี้เนาะครับ
บรรยากาศนี้ บรรยากาศนั้นนี่ปลากินเบ็ดดีแต่เขาก็
แม่นบ่ครับ
ต้องปักลงคะแนนเด้อครับห้ามมันถือปลาใหญ่
บ่แน่เดะเนาะ
มาฝายน้ำล้นเลยครับบาดนี้ ไปยามเบ็ดยามโมงมีได้ห้วย ไปตึกแหฝายน้ำล้นเป็นน้ำเลือลูกเฮาห้าพ่อได้อยู่ได้กินซั่นดอก
<laughs> แผนสุดท้าย ครับผม
เอ้าเราไปลองเบิ่งกันเด้อครับมีได้ว่านแหหลายมือแล้วครับ แหที่ผืนเก่าที่พ่อรุ่นเฮอมาและแหมานนี่แหละ
แหมานครับผม
นะมื้อนี้มารุ่นแหเด้อครับบาดนี้
เบิ่งพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยไหลแห้งมาเลยหรอกครับผม ไหลเบาๆ อากาศเย็นสบายๆ หาว่านแหครับมื้อนี้
บ่บ่อน เงียบ
นิ่งๆว่าติครับพ่อ
แม่นเป็นเงียบไม่ได้หอดป่าบ่อน
อืม
คือบ่เนาะพี่น้องคือมีคือกันละลองละนี่ได้มาฮอดแล้ว
เอาให้ฮอดเอาให้ถึงนะครับเนาะต้องได้ลอง
แม่นมาฮอดมาถึงแล้วต้องลอง
เอาให้กระจ่างใจ ปลามีบ่มี
เข้ากับยุคนี้ละเธอลงไปก็พอได้อยู่ได้กิน
ครับ
เอามองมองเก่าที่ละพี่น้องมองเก่านี่
หมองแรกแหงมันหมองเก้าประจำครับผม ปึ๊บ โอ้ย
ดีดีแห้งพี่น้องเลย
<coughs> เย็นบ่พ่อ
ผมเย็นก็ได้ลูกน้ำแห้งก็ได้ครับแบบนี้มานี่
ครับ
เอาพาลุ้นเด้อครับบาทนี้
ลุ้นน้ำกันครับผมลุ้นน้ำกัน
ติดก้อนหินใหญ่นะพี่น้องดึงดึงกินพลุมพลุมมาคน บาทนี้
ฮึบฮึบ
ลุ้นเด้อพี่น้องครับ
บาทแรกครับผม
บาทแรกแห้งหมานโอ้
บาทแรกขึ้นมาแล้วอึ๊บ
ที่หินบักหลายเลยเด้ เงียบเถอะลูก
โอ้เงียบ
มีได้จักโตเลยบ่
บัวครับพ่อ
โอ้โห มีแต่ขี้หินล้วนๆได้มีได้กับพอว่านี่ก่อนเด้อ
ครับผม อึ๊บ นี่ครับเอาหนาหนาฝายเลยครับพี่น้องรอบนี้
แล้วห้องก้อนหินห้องลาด
เล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำ แหพ่อน้อยของหินพี่น้อง
ห้องห้องห้อง ข้างบ้าน
หินหลายบ่ครับพ่อ
ฮะ
หินบ่ครับพ่อ
เล่นหินเล่นก็เล่นหิน
โอ้
เนี่ยไม่ได้มาเลยเลยเด้
อืมโอ้มีอย่างไร
นั่นเด้โตป่า
โอ้มีปลากาหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ปล่อย ปล่อยเสียเนาะตัวน้อยๆนึง
ครับพ่อ
ซ้ำฝ่ามือนี่ก็ละโมปีอยู่แล้ว นี่เลย อันนี้ละโตป่าปล่อยเสียครับ ได้แต่หอยครับบาทนี้พี่น้องคนน่ะ
เอาหอยไปเห็นยังล่ะครับพ่อครับ
เราไปปล่อยแล้วไปเอ็ดแม่พันธุ์เลยแล้วได้แล้วเฮาเอ๊ะ
<laughs> เขาทางเขาเลยครับผม
แม่นเอาเอาแนวเสื้อดูลูก
ครับพ่อ
โอ้โหได้หอยเป็ดแม่พันธุ์ละบาท
โอ้ย อันนี้เขาเอิ่นว่าบอกหอยยังนี่ครับพ่อครับ
หอยขมหอยจูบเฮานี่แหละแต่มัน้
โอ แนวไส้อยากได้ไปเลี้ยงเลยตัวนี้ครับพ่อ
แม่นสายพันธุ์นี้นี่อ้อมแซบเด้อ มันอยู่น้ำลำพะยังดอก
ครับ
แต่ก่อนก็ โอ้เก็บไปอ้อมแต่ว่ามีมีเห็นแต่ถึงแล้วได้เพิ่งเห็นนี่แหละมาว่านแหนี่หลายรอบแล้วครับนี่เพิ่งเห็น
ครับ เข้า
ครับมัน มันเป็นหอยขมปากสีกว้างๆเนาะโหมันจะใหญ่ไหม โหมันจะใหญ่กว่า ตามทงให้ทงนา แต่ว่าหอย
ได้อีกแล้วครับผมหอยได้อีกแล้ว
หน่วยงามงามเลยพี่น้อง
การเอาไปให้ไส้เห็นนี่ไส้สิดีใจคักเลยเลยครับ
พอเพิ่นแห่งถามหา หาหอยมาให้ปล่อยแบบอ้อ มีท่านใดนี่เดียว
ปลาบ่ได้ก็เอาหอยนี่แหละครับผม
ได้หอยนี่
อันนี้ก็ถือว่าล้ำค่าได้ครับนี่
จานละถ้วยละเศร้าบาทมีได้ถ้วยใหญ่เด้ดูตรงไหนเขาขาย
ครับ
มีได้หูโอ้มันฮ้อนอยู่พี่น้อง
อ๋อ <laughs>
พี่น้องโอ้ได้การอยู่
อันนี้คือ
บาทนี้
<coughs> เข้าสิยังบ่ทันได้กินหอยครับผมแต่ว่าสิเอาไปเลี้ยงให้ให้ให้มันออกแม่แพร่พันธุ์บ่ครับพ่อครับ
บาทนี้ดิ แม่นลูก เอาเป็ดแนวเอ็ดพันเลยแล้วนี่ เพราะว่าซื้ออ่างมาเอ็ดอ่างเลี้ยงหอยพอดีเลยได้เป้าหมายแล้วเฮา
ครับ <laughs>
เดี๋ยววาดนี่ก่อนนะครับเราวาดเอาหอยนะมึงนี่ละมึง
ว่าเอาหอย
ไอ้ที่แนว
<laughs> แต่ว่าหอยมันสิอยากอยู่ใกล้ๆกันหมู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เออมันขึ้นมา หลอกคอกผืนน้ำไหลนี่ละ
ครับ นี่ครับหลุนทั้งปลาหรือทั้งหอยครับ
คือปลาเขาหอยครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ
พอได้ไปก้อยเอ็ดแนวเอ็ดพันครับ ก็ลูกสาวละเลี้ยงหอย
ฮึบมาเลยครับพ่อครับ <laughs> ที่ของมีปัญหา
บาทนี้ก็ได้ปลาคาบของตัวนึง
บ้านนี้ก็ โอ้ปลาขับของครับพี่น้อง
โอปลาขาวตัวนึงโอ้เหนียวแล้วเนาะลูกปลาปล่อยเสร็จแล้วเอาแตาหอยนี่ละมื้อนี้
ปลาขาว ปล่อยเหรอครับพ่อ หาเอาเต้าหอยไปยังพ่อวานครับ
เดี๋ยวปล่อยปลาก็เริ่มละตายที่เหลือละดินเด็บๆตัวยาปลาขาว เอาที่เหลือละ
ปลาหอยก็ได้อยู่ได้เหรอครับพ่อ
ยังว่าแล้วพอเราปล่อยปลาค้อนยานปลาสายปลาขาวตัววางยาไหมนี่ดี
เพี่ครับ โอ้ย
พอได้ไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปเนี่ยเออ เอาออกไปมันนี้ มันนี้เราต่อหอยเด้อ นอกจากเราซื้อปลาขาวกันนี้แน่
<laughs> บอกว่าถือได้เนาะครับเนาะ
เออเอาไปละตัวนี้
หาอยู่หากิน
เดี๋ยวเอาหอยกันเด้อพี่น้องนี่ตัวละโอ้แม่พันธุ์ได้การเลยเฮา
นี่ครับโอ้หน่วยนี่ไหมครับ นี่
มีแม่พันธุ์ละตัวนั้น
เปลี่ยนแผนป๊าดนู่นนี่ไหม
เล็ก
หอยจูบ
มันเป็นสายพันธุ์เกษตรครับเลยนี่แหละแต่มันมีในลำพะยังเลย
หอยจูบ
พันธุ์ตามตรงให้ตรงนามี
เป็นตะ
มีปะกว้างแบบนี้เลยลูกอันนี้หูใหญ่ตัวนี้
โอ้ แมนบอกครับ
พันธุ์หูใหญ่
เป็นตาแบบมันเนื้อเต็มดีเนาะพ่อเนาะ
โว้ยสุดยอดเลย
โอ
แต่ก็อยู่กั้บยามกับฤดูมันกับอาหารพื้นที่ที่มันหากิน
ครับ
นะเอาหอยนี่ละ
<coughs> พี่น้องครับนี่ครับหอยได้หลายเลยครับนี่ครับ ใช้โซนเสียก้อนครับผม โอ้แต่ว่าเขาเขามาหา
ลืมถุงไปแง้งหน้ารถพี่น้อง
<laughs> เจ้าบ้านว่าไม่ได้ปลา เรื่องถุงบางอย่างเราที่ต้องรถคุณครับ เรามาหาหอยนี่แหละครับ โอ้ย
นี่ละห้าบาท
พอหน่อยว่าบาทสุดท้ายแล้วครับนี่ครับ บาทนี่ก็จะไปหาอยู่หากินเขาเศร้าแล้วครับผม ปึ๊บ นี่ แตกว่าแตกอะมาลุ้นกัน หอย
หอย
<laughs> บ่แน่เนาะครับเนาะเขาบ่ได้ว่านแบบขัด
หอยเหยียดแล้วก็ จอดขึ้นมาหอยจะเหยียดนี่จะไม่ดีตัวละนะ นั่นมางมก็ได้ได้ลูก
แม่นบ่พอ
แม่นแต่ก็มีผู้ว่านแหเอาดอก
งุ่มก็ได้เหรียญน้ำมวนไปอีกแบบเนาะครับ
ไม่เลยยื้ออ้อมเดียวเรามาว่านเอาหอยมืออ้อมครับพี่น้อง
โอ้ย
แซ่บได้อ้อมหอยเสื้อพัก
มื้อนี้ยังสิบ่
ต้องพักอีเทิด
อันยังบ่ทันได้เอาไปเฮ็ดกินดอกครับ เอาไปให้น้องชายปล่อยครับผม
นี่เราไปเลี้ยงอย่างเดียวครับ ต้อมเอาดีๆกันนะหาได้หอยหอยหน่วย หอย
โอ้ยเดี๋ยวปลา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 กดเอ้ยปลากระแง่งสิครับ
ไม่บ่ ปลากด
ปลากด
ลูกเอ้ย เอาอยู่บ่จะได้ตัวเดียวนะ
สิบ่ได้ปล่อยมันสิครับพ่อเฮา
ปล่อยเสียมือนี่
เนาะปล่อยมันหรอครับมื้อนี้
เราปล่อยได้ครับพี่น้องมือนี่มันพวกกระเทือนครับขั้นซ้ำแหนเนี่ยพอน้อยก็เรามีปล่อยดอก เอาไปใหญ่ๆเด้อตัวละสองโลคนละบาท
<laughs> ไป เอ้ยโชคดีโชคดีของเจ้ามื้อนี้
นี่
มื้อนี้ข่อยข่อยเน้นหอยมื้อนี้
เมื่อนี้เมื่อเอาหอย หอยเอาปล่อยปลาตัวนี้ก็ลูก ไปได้บ่เนาะพี่น้องเอ้าโอ้ได้อยู่เว้ย
อ๋อไปได้เสย <laughs> ปกตินี่ปลดยากต้องต้องไหลตายเลยเหรอ
เอา มาหาเอาหอยกันเด้อพี่น้องบ้านนี้โอ้โหคนน่ะได้อยู่ได้ลูก
โอ้แต่หอยก็ได้หลายอยู่ด้วยแล้วครับพ่อ
หน่วยหอยได้ครับนี่คุณลุงคิรินนี่เดี๋ยวห่อล่างเขาเบิ่งงามๆโอ้ได้หลายอยู่ด้วย
ขี่กับหอยครับ มื้อนี้เน้นหอยครับพี่น้อง
โอ้ได้การได้การ
หอยหน่อยหอยใหญ่ก็เอาหมดครับมื้อนี้เอาไปเลี้ยง
ได้หอย ได้หอยไปปล่อยแล้วพี่น้องมัน คนน่ะ แบบมีรุ่นแก่รุ่นอ่อนเนี่ย
<laughs> รุ่นแม่โป้รุ่น
นี่ล่ะโอ้ได้การได้การ ไอ้คิดเล็กมาตึกผู้มือมาตึกเอาหอยนี่ละมาเมื่อนี้มีท่านเห็นอยู่มื่อนี้
แม่นบ่พ่อ
เมื่อวานสวนทางเดี๋ยวพายแห่หยะหยะขี่จักรยานมา โอ้ไอ้ที่เล็กไปฝายน้ำล้นมาว่ะ
หอยก็ นี่มาพ่อมันมันมันเต็มดีเด้พ่อมึงนี่ครับมึงนี่ครับคุณนะครับ
เออมันหอยมันโอนได้ลูกตัวนี้
คุณอ่ะ โอ้
ต้องเกี่ยวเข้าเนี่ยเข้าไม่ปลามัน หอยกับโอน แต่หามีค่อยมันหรอกครับหอยมันได้แต่ความโอน
ครับ แล้วหน่วยนี่ไหมครับ
แต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง หลายได้อยู่โซนทางนั้นอีก เบิ่งกันเด้อบาทนี้ได้จากหน่วยเนาะพี่น้อง
โอ้หลายอยู่เด้ครับ
ปีนเบิ่งกันเนาะ
แต่แม่นเพิ่นเอาไปสิมาจบเจือเด้ครับ
โอ้ นี่แต่หน่วยงามๆเดี๋ยวล้างพร้อมเด้อพี่น้อง โอ้วันนี้ได้หอยไปปล่อยเว้ย
หอยจูบน้ำยั่งครับผม ใจต่ำว่าอยากปล่อยหมดแล้ว
ต้องปล่อยสักก่อนลูกแม่พันธุ์สักก่อนเฮา
<laughs> มันเป็นแต่เสียบไหมครับ
เมื่อหน้าจังมาเอาไหม
อ๋อมันก็ดีเสียบเนาะคิดได้ใจต่ำหรอวะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวรอมหนาเนาะครับเนาะ
แท้ๆแล้วออมหอยสุดยอดเลย หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผสมเดี๋ยวไปปล่อยเยอะ
พูดนะ
อ่ะเบิดละตาล
หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาบ่ได้อันนึงก็ได้อันนึงนะครับพี่น้องครับ บ่อือแต่แนวสิอยู่สิกินหรอกครับผมบ่ได้ซื้อเพิ่นหรอกครับแนวอยู่แนวกิน
พออีจักบาทกันนะเบิ่งกลางๆจักบาทนึงเนาะให้ผมทิ้งเลย เดี๋ยวมาสายจะไว้หรือหลวงเขากับพี่น้อง โอ้หอยมันอยู่ตลอดขอบนั่นลูก
เอออีหลีครับพ่อ
มีได้
บ่มีบ่มีแม่นบ่ครับ
ได้อยู่สองหน่วยสามหน่วย
เออบ่บ่หลายครับบ่หลาย
โอ้ก็ได้แน่อยู่สี่ห้าหน่วยอยู่เดี๋ยววานซ้ำอีกจักบาทก่อนเด้อ บาทนี้เราฮุบมันไปคิดทางโคกไปละ
ครับ
คือปลาอยู่บ่ลูกปลาคาบของ
โอ้หอยหลายเลยครับปลาบ่บ่ถือครับพ่อ
คือแต่ปลาคาบของ
ถือแต่ปลาคาบของครับ
โอ้เราได้เก็บเอาหอยนี่ละ พอดีพ่ออยู่ตะบันได้หลายเติบ นึกว่าเราที่ปรากฏใหญ่อีกสิเนาะหอยไว้บางยาก็เลยใหญ่ไว้โอ้ได้หลายหน่วยได้บ่
<laughs> ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ครับหอย
ไปติดเทิงโคกไม่ดีบ่ลูกนะ
แม่นก็ดีอยู่ครับพ่อแต่ว่าขิงเฮียมันจะล้างแหได้บ่ล่ะครับ
เนาะ เดี๋ยวนี่แหละมองอันครอบปูนตรงนี้นะไป
อ๋ออ๋อปลาครับพ่อเฮา เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง มาหอดฟังแล้วครับ
เอาฟังเลยได้พี่น้องสะเหล่ากองลงนี่แหละครับบัดมาเก็บเอาครับบัด
สเล่า
สะเหล่าก็คือสั่นลงละ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม
หลายหน่วยอยู่เด้พี่น้อง
บาทเดียวก็ พอได้โอ้ไปเลี้ยงหมดนี่ก็
โอ้ได้การแล้วบัด
ได้กินหลายเลยครับ
พอแล้ว นี่มันเกือบร้อยหน่วยแล้วว่าแต่เราเก็บมัน
นะ แม่นเอาพอเดี๋ยวเก็บเอาก็นะครับพี่น้องครับผม
ล้างแหแล้วก็กลับบ้านนะครับพี่น้องบ้านนี้
ครับเดี๋ยวจะพอกันอยู่บ้านอีกที่หนึ่งครับ มาหอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
มาหอดบ้านแล้วเด้
สวัสดีค่ะ
แม่ปางเราก็จะโชว์ของดีแล้ววะนี่ข่อยซื้อมาบ่คือเจ้าซื้อได้แล้ววะ
ของดีสีภาค
บ่ไผว่าหยัง
ของพอซื้อมันเป็นยังไงครับ
มันหลุดนี่แม่ลูก
อ๋อ
นี่ก็มีท่านย้องเพิ่นเนาะ
<laughs>
เออพอน้อยกวาดเบิ่ง
มิดอีดหยังก็ใส่มิดอีดดงเหนือบ่แล้ววะ
โอ้พี่น้องดงเนื้อบ่เอ็ด
จักบาทนี่ครับ
บ่เรารับมาอันละห้าสิบลูก
โอ้ อันละห้าสิบ
อืม
อันนี้ก็ห้าสิบแล้วก็ลดให้สองอันเก้าสิบ
อื ม
อ๋อละสี่สิบห้าบาท
มันก็ละดีกว่าอันละเศร้าห้าอยู่นั่นล่ะ ฟังเว้า
<laughs>
ขอเดี๋ยวบัวรดน้ำก็บ่ให้
อืมคันมีรุดมีหล่อนโอ้กวาดได้การได้พี่น้อง
เอากวาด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 เออ
อ๋อเข้มตื่น
แข็งอันนี้อันน่ะ
โอ้ได้การพี่น้องคักๆบัดนี้ทำความสะอาดแถวหกโมงแนวนี้แหละครับเบื่อไม่ล่น
เอาถ้ากวาดเข่าตัวเนาะได้หยังล่ะใช่
เอาไส้เอาอ่อนหอยไปปล่อยนะครับ
ผลงานที่พี่น้องเบิ่งก่อนบาท
ดีค่ะ
เออนี่แหละครับผลงานที่ได้ก็ได้
สิเอาไปลงโอ่ง
บ่ได้ปลาพ่อโตบ่เฒ่า
ไปเอาไปปล่อยก่อนลูก ฮะ
หอยมันจะ
บ่ได้ปลาจักโต
ห้อยซื้อแหตัวนึงบ่ปรากฏปล่อยละมีเอามือนี่
ใจดีซะ
มันตัวมีใหญ่แล้วลูกคันซ้ำแหนก็เอาอยู่ละ
เดี๋ยวจะใส่ครับ นี่น้ำใสแล้วครับ
ใส่ลงไปเลยจ้า
ปล่อยลงไปเลยครับ เอา
เดี๋ยวจั่งเอา อั่น กางบักพร้าวมาใส่ให้เพิ่นเกาะ
ลงไปแล้ว เติบใหญ่เติบโต
มีหน่วยเน่าบ่ล่ะจ้า
บ่มีบ่มีตำเลือกแตะหน่วยเป็นครับ
อ๋อ
<coughs> ไปมาที่นี่ ดีใจว่าใส่ได้หอยมาปล่อยแล้วครับ
ดีใจจ้า เตรียมอ่างสองเดือนแล้ว
<laughs>
นี่นี่นี่หอยเชอรี่จ้ะ
อันนี้อ่างหอยเชอรี่บ่ครับ
น้ำดำมากเลย เดี๋ยวมื้อนี้จะเปลี่ยน
เออ
มันกินอันนี้ทรายจนเบิดเลย หอยออร์แกนิกกินแต่พืช
เด้อ จังแววมาใหม่ใส่ใส่เอาขึ้นมาจากตัวเหมือนกันครับ
พู้นน่ะ
ขึ้นมาจากตัวเหมือนกันครับ มันพี่ดีบ่ครับหรือว่ามันจ่อย
พี่ได้ให้ต้อง
พี่อยู่เด้เนาะ
จ้ะ
อืมอ่ะใส่ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้
อืมโลจักบาทละ
เอาไปก่อนเลยจ้ะ
เอาใส่
เอาอยากอ่างหอย
เอาติ อ๋อมามาครับ
ต้ม
<laughs> อันยามมานั่งใกล้ๆเสียงหยำควบควบอยู่จ้ะ
เฮ็ด เอ เอส เอ็ม บาร์หอยติใส่
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้อยกับ อ้ายตั้มกับ กับทุกคน <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ ปิดคลิปแล้วบ่ลูก
เอ้า
ครับ
ขอบคุณครับพี่น้อง
ครับ
กำลังเบิ่งเงินแม่ปางกระย้อนมันเสื้อเบ็ดเสื้อนี่มีได้ซื้อซีนงูมาลัด
อีกแล้ว
<laughs>